ก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับผมวันนี้ผมก็จะมาแจกโค้ดทั้งหมดใน map Blox Fruits กันนะครับผม ก็ขอโทษที่ผมนั้นพูดเสียงเบาไปหน่อยนะก็พอดีครอบครัวผมนั้นนอนกันหมดแล้ว ก็ขอให้เชิญรับชมโค้ดทั้งหมดที่ผมจะแจกต่อไปนี้เลยนะครับ ก็จะไม่ได้ยินเสียงผมต่อไปแล้วนะและสำหรับใครที่แบบตาม เขียนโค้ดไม่ทันผมจะมีทิ้งไว้ใต้คลิปอยู่แล้วนะครับใครที่ไม่ทันก็ไปหาดูกันได้นะครับ